ลูกชายไม่เคยกินลูกพีชแต่กลับเก็บรวบรวมขนลูกพีชไว้ในด้ามปากกาทุกวัน เพราะแบบนี้ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านคนรับใช้ เขาก็จะเขย่าด้ามปากกาเบาๆ แล้วแอบโปรยขนลูกพีชลงบนตัวคนรับใช้ ทำให้คนรับใช้ไอไม่หยุดเพราะแพ้ จึงต้องมาหาหมอที่โรงพยาบาล โดยไม่รู้ตัวคนรับใช้ก็ตกหลุมพรางของครอบครัวนี้ และแล้วพ่อของครอบครัวยากจนก็ปรากฏตัวขึ้น แอบใช้มือถือถ่ายรูปคนรับใช้ที่กำลังไอ แล้วตั้งใจเอารูปให้ผู้หญิงเจ้าของบ้านดู โกหกว่าคนรับใช้เป็นวัณโรคปอดระยะร้ายแรง เมื่อเห็นว่าผู้หญิงเจ้าของบ้านไม่ค่อยเชื่อ พ่อก็รีบส่ง เอส เอ็ม เอส ให้ลูกสาว บอกว่าอีกสามนาทีผู้หญิงเจ้าของบ้านจะถึงบ้าน ลูกสาวที่เป็นครูสอนพิเศษเห็นดังนั้นก็รู้ทันที รีบหยิบลูกพีชที่เตรียมไว้จากกระเป๋า แล้วโปรยขนลูกพีชลงบนตัวคนรับใช้ที่กำลังทำงานอยู่ อย่างไรก็ตามก็เพราะเหตุนี้เอง เมื่อผู้หญิงเจ้าของบ้านกลับมาถึงบ้าน ก็เห็นคนรับใช้ไออย่างรุนแรง แต่กลอุบายของครอบครัวนี้ยังไม่หยุด เห็นคนรับใช้วิ่งไปที่ห้องน้ำอย่างบ้าคลั่ง พ่อก็ฉวยโอกาสบีบซอสมะเขือเทศลงบนกระดาษที่คนรับใช้ทิ้งไว้ เมื่อผู้หญิงเจ้าของบ้านเดินเข้ามา ก็เห็นกระดาษชำระเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด ครอบครัวนี้จึงทำสำเร็จ แต่คนรับใช้กลับกลายเป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นวัณโรคปอดระยะร้ายแรง ถูกผู้หญิงเจ้าของบ้านไล่ออกจากคฤหาสน์ทันที ต่อมา พ่อที่เป็นคนขับรถก็แนะนำคนรับใช้คนใหม่ให้กับผู้หญิงเจ้าของบ้าน โดยไม่รู้ว่าคนนี้คือภรรยาของเขา ครอบครัวนี้จึงใช้วิธีสกปรก กลายเป็นคนรับใช้ในบ้านของเศรษฐีทั้งหมด ใช้ชีวิตแบบก่อคนอื่นกิน แต่พวกเขายังไม่พอใจแค่นี้ วันถัดมาครอบครัวเศรษฐีออกไปตั้งแคมป์ พวกเขาทั้งครอบครัวกลับเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ ไม่เพียงแต่ใช้ห้องน้ำของคนอื่น ยังกลิ้งไปมาบนเตียงใหญ่ แม้กระทั่งปล้นอาหารและไวน์ในตู้เย็นจนหมด เหมือนกับว่าที่นี่เป็นบ้านของตัวเองจริงๆ แต่ในขณะที่ครอบครัวกำลังดื่มกินอย่างเพลิดเพลินในตอนเย็น เสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ปรากฏว่าเป็นคนรับใช้เก่าที่ถูกไล่ออกเมื่อวานมาหาที่บ้าน เธอบอกว่าวันนั้นรีบออกไปจนลืมของ เมื่อเห็นคนรับใช้เก่าดูท่าทางน่าสงสาร แม่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากจึงเปิดประตูให้เธอ ไม่รู้เลยว่าเพราะเหตุนี้เองทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตรายอย่างสิ้นเชิง ต่อมา คนรับใช้เก่าเดินไปที่ด้านหลังตู้ไวน์ใครจะรู้ว่ารออยู่สิบคนรับใช้เก่าก็ยังไม่ออกมา เพื่อที่จะรู้ว่าคนรับใช้เก่ากำลังทำอะไร แม่ตัดสินใจเดินลงไปดูให้ชัดเจน ใครจะคิดว่าเมื่อเธอเดินลงไป กลับพบว่ามีความลับซ่อนอยู่ในนี้ เธอไม่รู้ว่าเลี้ยวไปกี่รอบแล้ว ในที่สุดก็เห็นคนรับใช้เก่า ที่แท้ ผู้ชายคนนี้คือสามีของคนรับใช้เก่า เพราะเมื่อหลายปีก่อนเขาก่อคดีฆาตกรรม จึงหลบซ่อนตัวในห้องใต้ดินของคฤหาสน์นี้เป็นเวลาสี่ปี แม่เห็นเหตุการณ์นี้แล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็อยากแจ้งตำรวจ คนรับใช้เก่าจึงต้องขอร้องอย่างน่าสงสาร ยังบอกว่าจะให้เงินเธอ อย่าบอกเรื่องนี้ออกไปเด็ดขาด ขณะที่ครอบครัวนี้ฟังอย่างเพลิดเพลินอยู่ข้างๆ กลับพลัดตกบันไดลงมา ชั่วพริบตานั้นทำให้คนรับใช้เก่าสงสัย ว่าทำไมคนพวกนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ เธอจึงหยิบมือถือขึ้นมาเริ่มถ่ายวิดีโอ จนกระทั่งลูกชายคนโตเจ็บจนร้องเรียกพ่อ คนรับใช้เก่าจึงรู้ตัวว่าตกหลุมพรางของครอบครัวนี้ จึงทำให้ตัวเองถูกไล่ออกโดยไม่รู้อิโหนอิเหน่ และในตอนนั้นสถานการณ์ก็พลิกผันอย่างมาก คนรับใช้เก่าเอาวิดีโอออกมาแล้ว เริ่มข่มขู่ครอบครัวนี้ อยู่ในห้องรับแขกกับสามีเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน ยังให้ครอบครัวนี้คุกเข่าสำนึกผิด แต่พวกเขาก็ไม่ใช่คนโง่ อาศัยช่วงที่ทั้งสองคนไม่ทันระวัง ก็พุ่งเข้ามาจับพวกเขาไว้ แล้วแย่งโทรศัพท์มาเริ่มลบวิดีโอ แต่ในขณะนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นทันที สวัสดีค่ะ คุณป้าคะ ตอนนี้ยังไม่พักใช่ไหมคะ ฝนตกไม่สามารถตั้งแคมป์ได้เราจะกลับบ้านในไม่ช้า เมื่อได้ยินผู้หญิงเจ้าของบ้านบอกว่าจะถึงบ้านในอีกสิบนาที และให้เธอเตรียมบะหมี่ซอสหมูสับ ครอบครัวนี้เริ่มแบ่งหน้าที่รับผิดชอบอย่างรวดเร็ว ลูกสาวรับผิดชอบทำความสะอาด ส่วนพี่ชายและพ่อรับผิดชอบลากสองคนที่ใช้ชีวิตแบบเกาะคนอื่นกินไปที่ห้องใต้ดิน แม่ก็ทำตามคำขอของผู้หญิงเจ้าของบ้าน ในครัวทำบะหมี่ซอสหมูสับ คิดว่าเรื่องนี้จัดการได้อย่างไร้ที่ติ ใครจะรู้ว่าผู้หญิงเจ้าของบ้านเพิ่งกลับถึงบ้าน คนรับใช้เก่ากลับหลุดจากการถูกจับในห้องใต้ดิน เธอพยายามสุดกำลังเพื่อไปขอความช่วยเหลือในห้องนั่งเล่น โชคดีที่ตอนนั้น แม่ใช้ท่าเตะไร้เงาของปอซาน แก้ไขวิกฤตได้อย่างง่ายดาย ผู้หญิงร่ำรวยกำลังตั้งใจทานบะหมี่ซอสถั่วดำ ผู้ดูแลบ้านที่อยู่ข้างๆดูเหมือนมีเรื่องกังวลใจ เพราะครอบครัวคนเกาะคนอื่นกินของเธอซ่อนอยู่ใต้ต้นน้ำชา เพราะดีที่ผู้หญิงร่ำรวยทานเสร็จแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนทันที แม่ของครอบครัวปรสิตเห็นดังนั้นก็รีบเรียกครอบครัวให้วิ่งหนี แต่ตอนนั้นลูกสาวของเศรษฐีกลับเดินลงมาอย่างกระทันหัน ที่แท้ เด็กหญิงตั้งใจจะไปตั้งแคมป์ในสนามหญ้าของสวน ในช่วงวิกฤต ครอบครัวรีบซ่อนตัวใต้โซฟา จึงเคราะห์ดีที่ไม่ถูกครอบครัวเศรษฐีพบเจอ แต่การหนีออกจากที่นี่กลายเป็นปัญหาใหม่ เพราะลูกสาวของพวกเขากำลังตั้งแคมป์ในเต็นท์ข้างนอก สามีภรรยาจึงต้องนอนพักบนโซฟาในห้องนั่งเล่น ส่วนครอบครัวที่อยู่ใต้โซฟาก็กลั้นหายใจไม่กล้าส่งเสียง โชคดีที่ไม่นานสามีภรรยาก็หลับไปอย่างเงียบๆ เมื่อได้ยินเสียงกรน ครอบครัวรีบคลานออกมาจากใต้โซฟา แล้วแอบไปที่โรงรถ แอบออกจากประตูหลังของคฤหาสน์ เป็นที่รู้กันดีว่า ฝนตกหนักเพียงครั้งเดียวก็สามารถเห็นความแตกต่างระหว่างคนมั่งมีกับคนยากไร้ในเกาหลีได้ คนที่มีเงินมากยิ่งอยู่สูง แต่ครอบครัวคนยากจนนี้กลับเดินลงไปเรื่อยๆ เหมือนกับกองขยะที่ไหลไปสู่ปลายทางของท่อระบายน้ำ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดยิ่งกว่าคือ เมื่อพวกเขากลับถึงบ้านที่อยู่ต่ำสุด กลับพบว่าบ้านกลายเป็นถ้ำม่านน้ำ ระดับน้ำท่วมถึงเอวคนแล้ว และโถส้วมก็พ่นน้ำสกปรกออกมาไม่หยุด แต่เต็นท์เล็กๆของบ้านเศรษฐี กลับไม่รั่วซึมเลย พี่ชายประสิทธิ์เมื่อเห็นหินนำโชคถูกน้ำท่วม สาบานว่าจะต้องเข้าร่วมชนชั้นสูงให้ได้ เพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตที่ร่ำรวย เนื่องจากเขาเคยใช้การสอนพิเศษ จนสามารถชนะใจลูกสาวของผู้หญิงร่ำรวยได้สำเร็จ ตอนนี้เขาต้องการที่จะเข้าสู่ชนชั้นสูงอย่างแท้จริง ก็ต้องฆ่าคนเกาะคนอื่นกินที่อยู่ในห้องใต้ดินก่อน เพราะทั้งสองคนรู้ความลับของครอบครัวพวกเขา เห็นได้ชัดว่ายังมีอีกหลายชั่วโมงกว่าจะเช้า ครอบครัวจึงต้องหลบเข้าไปพักในห้างสรรพสินค้า รอจนกว่าจะตื่นจากการนอน ร่างกายก็เต็มไปด้วยกลิ่นเหงื่อฉุน แต่บ้านเศรษฐีไม่เหมือนกัน พวกเขาไม่เพียงแต่สามารถเพลิดเพลินกับความเย็นสบายหลังฝนตก ยังวางแผนจัดงานวันเกิดให้ลูกชายอีกด้วย ความแตกต่างระหว่างคนจนและคนรวยในเกาหลีมีมากแค่ไหน บ้านของคนจนถูกน้ำท่วมจนกลายเป็นรูน้ำตก คนรวยกลับหัวเราะและซื้อของไม่หยุด แม้กระทั่งตอนกลับบ้าน ยังได้กลิ่นคนจนในรถ ผู้หญิงรวยเปิดหน้าต่างรถด้วยความไม่พอใจ ส่วนคนขับรถรู้สึกอึดอัด เขาก้มลงดมตัวเอง ปรากฏว่ากลิ่นนั้นมาจากตัวเขาเอง ที่แท้เมื่อคืนฝนตกหนัก ครอบครัวของเขาต้องไปอัดกันในห้างเพื่อผ่านคืนไปได้ และคนที่มีกลิ่นคนจนเหมือนกัน ยังมีลูกชายคนโตที่ต้องการเปลี่ยนโชคชะตา มองดูหินนำโชคที่ขอมาจากพระสงฆ์ ลูกชายคนโตไม่เข้าใจว่าตัวเองเปลี่ยนโชคอะไร เขาไม่พูดอะไรแล้วแอบเข้าไปในห้องใต้ดินของบ้านคนรวย ตั้งใจจะฆ่าปรสิตแก่สองคนข้างล่าง เพราะสองคนนั้นรู้ความลับของครอบครัวพวกเขา มีเพียงการฆ่าพวกเขาเท่านั้นที่พวกเขาจะสามารถในบ้านคนรวยได้อย่างเปิดเผย ใครจะรู้ว่าตอนที่ลูกชายคนโตมาถึงห้องใต้ดิน กลับพบว่าอดีตแม่บ้านใต้ดินได้หยุดหายใจแล้ว ยังไม่ทันที่เขาจะตอบสนอง คอของเขาก็ถูกพันด้วยลวดเหล็กทันที ที่แท้เป็นสามีของผู้หญิงที่ต้องการแก้แค้นให้ภรรยา อยากจะฆ่าพวกเขาทั้งครอบครัวให้หมด เพื่อเอาชีวิตรอด เด็กชายทำได้เพียงวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง แต่คอของเขาถูกพันด้วยลวดเหล็ก เขาจะวิ่งไปที่ไหนได้อีก วินาทีถัดมา ต่อมา ผู้ชายก็หยิบมีดจากในครัว เดินไปยังกลุ่มคนในสวนอย่างมีเป้าหมายชัดเจน ไม่พูดไม่จาแทงไปที่หัวใจของน้องสาวคนจน ทุกคนตกใจกลัวกับภาพที่เห็นตรงหน้า มีเพียงแม่เท่านั้นที่ไม่กลัวตาย พุ่งเข้าไปสู้ตายกับผู้ชาย ส่วนพ่อก็รีบปิดแผลของลูกสาว ในตอนนั้นเอง เจ้าของบ้านผู้ชายจู่ๆก็ขอกุญแจรถจากพ่อ พ่อคิดว่าเจ้าของบ้านผู้ชายจะไปช่วยลูกสาว จึงโยนกุญแจไปแบบไม่คิด แต่กลับโยนไปตกใต้คนสองคนที่กำลังต่อสู้กัน แม้ว่าในที่สุด แม่สามารถฆ่าผู้ชายคนนั้นได้สำเร็จ แต่ตอนนั้นพ่อกลับมีความโกรธแค้นเต็มหน้า เพราะตอนที่เจ้าของบ้าน ผู้ชายก้มเก็บกุญแจรถ ท่าทางที่เขาปิดจมูกและดูถูกคนจนทำให้พ่อไม่พอใจ วินาทีถัดมา พ่อก็เหมือนคนบ้าฆ่าเจ้าของบ้าน ผู้ชายที่รังเกียจกลิ่นคนจน ตอนจบของเรื่อง ตำรวจได้รายงานคดีนี้ต่อสาธารณะ น้องสาวเสียชีวิตทันทีเพราะเสียเลือดมากเกินไป แม่ถูกตัดสินให้รอลงอาญาเพราะเป็นการป้องกันตัว แม้ว่าหลังจากนั้นพี่ชายรอดชีวิต แต่หลังจากเหตุการณ์นี้เขากลายเป็นคนบ้า แต่ไม่นานเขาก็พบว่า พ่อยังไม่ถูกตำรวจจับได้ เพื่อยืนยันความสงสัยในใจ เขามาดูรอบๆบ้านหรูทุกวัน แน่นอนว่าฟ้าดินไม่ทอดทิ้งคนที่มีความพยายาม เขาพบว่าไฟในห้องใต้ดินกระพริบไม่หยุด ที่แท้ ตั้งแต่วันนั้นพ่อก็อาศัยอยู่ในห้องใต้ดินเป็นปรสิต ทุกครั้งที่เจ้าของบ้านคนใหม่ออกจากบ้าน เขาก็จะแอบเอาของบางอย่างมากินในห้องใต้ดิน ไม่นานหลังจากนั้น พี่ชายในที่สุดก็หาวิธีให้พ่อได้ออกมาสู่โลกภายนอก นั่นคือการซื้อบ้านหรูหลังนี้ แบบนี้พ่อก็จะสามารถออกมาจากห้องใต้ดินได้ แต่สุดท้ายแล้วนี่ก็เป็นเพียงความฝัน ในฝันมีทุกอย่าง ถึงตรงนี้ ภาพยนตร์จบลง